สวัสดีค่ะ พบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับพยาบาลมหิดล รายการที่เหมือนมีพยาบาลอยู่ใกล้คุณ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในวัยกำลังเริ่มหัดพูดนะคะ แต่ถ้าว่าลูกของเราไม่มีท่าทีที่จะเริ่มพูดเลย เราก็อาจจะมีความกังวลว่าลูกของเราผิดปกติหรือไม่ วันนี้รายการเรามีเทคนิคดีๆในการกระตุ้นพัฒนาการในการพูดของเด็กมาฝากกันค่ะ
จริงๆแล้วเด็กสองขวบเนี่ยค่ะเขาจะต้องพูดเป็นคำๆหรือว่าพูดเป็นประโยคได้แล้วนะคะ การที่เขาพูดได้ช้าหรือยังไม่พูดอาจจะทำให้การเรียนรู้ของเขาช้าลงค่ะ ทีนี้เรามีเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้เขาพูดได้นะคะ อันแรกเลยก็คือต้องพูดกับเขาค่ะ พูดกับเขาแบบเห็นหน้าเห็นปากนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเสียงเปล่งออกจากตรงนี้ หากิจกรรมที่ทำให้รูปปากเขาเปลี่ยน เช่นการให้เขาเป่าลูกโป่งเป็นต้นนะคะ อาจจะทำให้เขาขยับปากได้ดีขึ้นค่ะอันที่สอง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอย่าเพิ่งรู้ใจเขาทั้งหมดนะคะ จะต้องให้เขาเปล่งเสียงหรือบอกความต้องการบ้าง ไม่ใช่ทำแทนเขาทุกอย่างค่ะ และอันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ มือถือหรือว่าจอโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยจะต้องออกจากสายตาเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้ในสองขวบแรกเนี่ยเขาห้ามเลยค่ะ ห้ามเล่นกับมือถือหรือว่าห้ามจ้องมือถือเลยนะคะ เพราะว่าการเรียนรู้ภายนอกเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าค่ะ
การส่งเสริมพัฒนาการของลูก ก็เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับลูกนะคะ เพื่อที่ลูกของเราจะได้โตขึ้นมามีพัฒนาการที่สมวัย และเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ต่อไปนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ